เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
8:12 น.สมุทรสาครติดเชื้อโควิด -19 พุ่งอีก814รายสะสม 11,343 รายเสียชีวิต5ราย 8:35 น.โรงเรียนหอวังพร้อมเปิดเรียนวันแรกกำชับความปลอดภัยเรื่องเว้นระยะห่างแบ่งครึ่งมาเรียนลดความแออัดประมาณ 1,900 คนจาก 3,800 คน 8:40 น.ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน 51 พื้นที่ประเวศหนักที่สุด 74 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแนะประชาชนระวังสุขภาพ ล่าสุด 8:56 น.ทหารเมียนมาตัดการสื่อสารทั้งหมดคุมตัวองซานซูจีรัฐมนตรีและสส.
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup